ครับผมปืนนะครับ มีอาชีพ ขับรถส่งของนะครับมีเป็นอาชีพเซลแมนนั่นแหละขับรถนานๆนะครับมันก็เกิดโรคเกิดภัยขึ้นมานะครับเป็นต่อมลูกหมากโตอยู่นะครับเพื่อนที่สนิทกันเขาก็ให้เอาอันนี้มาลองทานดูนะครับเป็นกาแฟ DOPPIO ทานมากล่องที่3แล้วแหละนะครับอยากจะเกริ่นนำว่าอาการที่ผมเป็นอยู่ทุกวันเนี้ย กลางค่ำกลางคืนไม่ต้องหลับได้นอนอ่ะเพราะว่าต้องเข้าห้องน้ำวันละ 4-5 รอบเลยเพราะว่ามันบังคับให้เราต้องเข้าห้องน้ำมันเหมือนฉี่ไม่สุดมันเหมือนฉี่ไม่สุดฉี่ติดติดขัดขัดฉี่ไม่พุ่งฉี่ไม่ใสเหมือนแต่ก่อนนะครับแล้วก็มีกลิ่นเหม็นด้วยนะครับฉี่แต่ละครั้งเนี่ยหลังจากที่ทานไปสักระยะหนึ่งอาการที่เป็นอยู่ดีขึ้นเยอะเลยนะครับกลางคืนทำให้ผมหลับสนิทยันเช้าเลยล่ะทุกวันเนี่ยนะครับแล้วก็ตื่นมาก็ กระชุ่มกระชวยแล้วก็กระปรี้กระเปร่าเข้าพบปะลูกค้านี่ก็มีความมั่นอกมั่นใจนะครับไม่ง่วงเหงาหานอนเวลาขับรถขับลานะครับอยากจะมาแนะนำสำหรับท่านที่มีอาการคล้ายๆผมนะฮะไม่ว่าจะเป็นสุภาพบุรุษสุภาพสตรีนะครับที่มีอาการฉี่ติดติดขัดขัดนะครับฉี่ไม่พุ่งฉี่ไม่ใสมันเหมือนฉี่ไม่สุดอย่างเงี้ยอยากให้ลองเปิดใจลองดูผลิตภัณฑ์ DOPPIO ตัวเนี้ย ลองดูนะครับ ท่านจะกลับมาใช้ชีวิตได้อย่างปกติเหมือนผมเลยนะครับขอบคุณมากอีกครั้งหนึ่งนะครับ
เราขอแนะนำผลิตภัณฑ์กาแฟปรุงสำเร็จตา DOPPIO ผลิตภัณฑ์เสริมอาหารสำหรับสุภาพบุรุษด้วยสารสกัดจากธรรมชาติที่มีประสิทธิภาพความปลอดภัย ช่วยปรับสมดุล ปรับฮอร์โมน อีกทั้งยังช่วยส่งเสริมสุขภาพ ช่วยบำรุงสุขภาพภายใน ให้มีความแข็งแกร่งยิ่งขึ้น ลดความเครียด และปัญหาจากอายุ การทำงาน การพักผ่อนไม่เพียงพอ การออกกำลังกายไม่เพียงพอ จากการดื่มแอลกอฮอล์ การสูบบุหรี่ หรือโรคประจำตัว ดูแลครบในหนึ่งเดียว ผลิตภัณฑ์กาแฟปรุงสำเร็จตา DOPPIO รับรองการผลิตด้วยมาตรฐานสากลระดับโลก GMP และอย.สนใจผลิตภัณฑ์หรือธุรกิจกรุณาติดต่อ